Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีธนู ในช่วงระหว่างวันที่ 1-15 พฤษภาคม 2567 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ และนี่ก็คือ Energy ของธนู เป็นอย่างไรบ้างนะคะเจด จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับ ธนูอีกแล้วนะคะ Queen of Wands Ace of Pentacles Knight of Pentacles และ The Magician น่าจะแบบเหมือนในเรื่องราวของความรักเนี่ยนะคะ จะมีใครบางคนที่เหมือนกับอยากที่จะพยายามกับคุณนะคะ อยากที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ อยากที่จะมาเริ่มต้น กับคุณนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะคนที่มี ลัคนานะคะ ราศีพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็มีธาตุดินพฤษภกันมังกร ตอนนี้เขาน่าจะดูลาดเลา ของธนูอยู่นะคะ ว่าเป็นยังไงนะ ธนูเองเนี่ย หลังจากที่ได้มีการ จบ จากวงจรเก่าๆไปนะคะ เราก็คือเหมือนกับ มีความเสียใจแล้วก็บาดเจ็บมาในอดีตนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ที่ได้จบลงไป เราก็เลยมีความรู้สึกว่าก็อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแหละ เราอยู่กับตัวเองมาสักพักหนึ่งแล้ว ในลักษณะที่เหมือนกับไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินซะมากกว่านะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า มันทำให้ธนูเนี่ยมีเสน่ห์มากขึ้นเรื่อยๆนะ เป็นที่หมายปองของใครๆนะคะ แล้วก็ ธนูเองก็มีความรู้สึกโอเค ก็อยากจะเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าธนูก็ยังไม่ค่อยแน่ใจ เพราะคนคนนี้เขาดูนิ่งๆนะ เขาเตรียมวางแผนอยู่ในการที่จะพยายามทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นเนาะ รวมไปถึง energy ของธนูเองนะคะ ก็อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าเราก็ อยากจะเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็อยากที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์มันดีที่สุดดีกว่าที่ผ่านมาเลยนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่า มันจะมีในเรื่องของการเริ่มต้นและพัฒนาไปอย่างมั่นคงเนี่ย ธนูจะแฮปปี้มากๆเลยนะคะ เอาละนี่ก็คือใน energy ของธนู เดี๋ยวเราจะไปดูว่า energy ของใครคนหนึ่ง เขาคนนั้นเป็นอย่างไร 9ถ้วย 4 ไม้ The Wheel Six of Swords นะคะ แล้วก็ Nine of Swords คือเขาเป็น เหมือนกับ energy ที่จะเข้ามาเติมเต็มธนูนะคะ เหมือนกับว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วมันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่คลิกกันนะคะ แล้วก็เหมือนมีความสุขนะ เวลาที่เราอยู่กับเขา เขาอยู่กับเรา หรือว่าได้พูดคุยกัน ได้พบเจอหรืออะไรแบบนี้นะคะ มี energy ของความเป็นคู่ด้วยนะคะ เพราะว่าธนูเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ยังไม่เจอคนที่ใช่ที่แท้จริงสักที กับคนคนนี้ก็รู้สึกว่า โชคชะตาได้ให้มาเจอกันนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องของโชคชะตาที่หมุนนะคะ ที่เหวี่ยง คนสองคนให้มาเจอกันนั่นเองนะคะ คุณสองคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของระยะทางระยะห่างนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มาจากแดนไกล มีระยะทางอะไรแบบนี้นะ เขาค่อนข้างซีเรียสกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาจะเป็นลักษณะที่ว่า มีคุณแล้วเขาก็มีความสุข แต่บางทีเวลาที่มีปัญหาความห่างไกลกันนี่ทำให้เขาเครียดเลยทีเดียวนะ เขาจะมี energy ของความคิดถึงคิดมากนะ คิดเรื่องราวเกี่ยวกับคุณ ค่อนข้างจะมากเลย นี่ก็คือใน energy ของเขาคนนั้น เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่า ในสถานการณ์และแนวโน้มจะเป็นอย่างไร Queen of Cup มาแล้วนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ รอความรักอยู่ตรงนี้เนาะ Wheel of Fortune ในเรื่องของ โชคชะตาฟ้าลิขิตกำหนดให้คนสองคนได้มาพบกันแล้วนั่นเอง Five of Swords นะคะ นี่คือเรื่องราวในอดีตที่มันไม่ค่อยน่ารื่นเริงบันเทิงใจสักเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นการ แตกกระสานซ่านเซ็นนะคะ ขัดแย้งอย่างรุนแรงกับเรื่องราวในอดีตที่ไม่สมหวัง ความรักที่มีแต่ความแตกแยก ความ ทะเลาะเบาะแว้งนะคะ มีในเรื่องของอีโก้ มีในเรื่องของคนไม่เห็นด้วยอุปสรรคขัดขวางเยอะแยะ แต่ความรักกับคนคนนี้ดูจะมีความสดชื่นสดใสนะคะ มีการพูดคุยกัน แต่มันก็มีในเรื่องของความคิดถึงเวลาที่ห่างกันนะ และนี่ก็คือ energy ของคู่ที่มาแล้วนะคะ คู่กันระหว่าง Queen of Cup กับ King of Cup นะคะ เวลาคู่กันเนี่ยจะเหมือนเข้าใจกันได้ดีมากๆเลย คนสองคนนะคะ ดูแลห่วงใยซึ่งกันและกัน เข้าอกเข้าใจ เป็นการเติมเต็มให้แก่กันและกันอย่างแท้จริง เป็นคู่ที่ เหมาะสมแล้วก็เพอร์เฟกต์มากๆ เป็นคู่ที่เหมือนธรรมะจัดสรรให้มาเจอกันนะคะ คุณจะมีเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในระยะยาวระยะไกล บางทีอาจจะแบบเหมือนเคยขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะได้ให้เจอกันนะคะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ ดลบันดาลส่งคนนั้นมาให้คุณ นะคะ ส่วนเรื่องราวในอดีตก็เหมือนกับว่า ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปแล้วนะคะ ถึงแม้จะมีใครบางคนในอดีตเนี่ย เขาจะอยากที่จะ กลับเข้ามาหรือว่ายังมีความมั่นคงกับธนูอยู่ก็ตามดีไม่ดีมันมีคนมากกว่าคนหนึ่งคนด้วยซ้ำนะคะ ที่แบบเหมือนมีการห่างไปในอดีตเนาะแต่ว่า มันเป็นเรื่องของการหมุนเวียนเปลี่ยนไปของโชคชะตาแล้วนะคะ ที่จะให้ธนูเนี่ย นะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เพราะว่าเรามีความแฮปปี้แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ มันก็เหมือนกับว่า เรายังมีความลังเลสองจิตสองใจอยู่นะหรือคือเราอาจจะยังไม่ค่อยแน่ใจนะคะ ในความรักครั้งนี้หรือยังอาจจะ ไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจนะหรือว่ายังอาจจะต้องมีอะไรที่จะต้องเลือกนะคะว่าเอ๊ะ จะคบดีไหมหรือว่าจะ ยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็มี energy ของการที่ธนูเนี่ยจะได้ เข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ๆนะคะ การที่อาจจะได้เดินทางนะ การที่จะได้เข้าไปอยู่ในสังคมที่มีความแตกต่างในเรื่องของวัฒนธรรม ในเรื่องของอะไร อยู่กับคนที่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่แตกต่างกัน จากกับเรานั่นเอง เอาละนี่ก็คือ ในสถานการณ์และแนวโน้ม เดี๋ยวเราจะไปดูข้อความในใจจากใครคนหนึ่ง ถึงธนูเขาอยากจะบอกว่าอะไรนะคะ The guilt is killing me inside มีคนรู้สึกผิดมากๆเลยนะคะ กับสิ่งที่ได้ทำ แล้วเขาก็มีความเศร้าความเสียใจนะคะ ปัญหาถาโถมในชีวิตอยู่นะ I can't stop seeing your face มี energy ของความคิดถึงว่า อาจจะหยิบรูปขึ้นมาดูนะคะ หรือว่าคอยแอบมองแอบส่องอยู่อะไรแบบนั้นนะ คนคนนี้เขาอาจจะมีปมประเด็นปัญหาในวัยเด็กที่อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยในเรื่องของความรัก ไม่ค่อยไว้วางใจในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ เขายังแอบหวังนะคะว่าวันหนึ่ง เขาอาจจะมาทำให้ความรักครั้งนี้มันดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาก็ได้นะ อันนี้ก็คือใครคนหนึ่งที่เขาอยากจะฝากข้อความถึงธนู ต่อไปเราจะไปดูความลับที่ซ่อนอยู่ในใจ จากใครคนนั้น I wish things could be different เขา คือหวังนะคะ อยากจะให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยนะคะ มันมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป ในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วมันทำให้แบบ เขาลืมความทุกข์ความเศร้าความเสียใจลงไปเนาะ แต่เขาจำเป็นที่จะต้องเดินไปจากคุณก่อนที่ จะปล่อยให้คุณเป็นฝ่ายเดินไปจากเขาก่อน แล้วเขาก็บอกว่าคุณไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนที่จะปล่อยคุณไป และ ความลับที่อยู่ในใจที่คุณอาจจะไม่รู้ก็คือเขาเดินไปจากคุณเพราะเขาเห็นว่าคุณมีคนอื่นนั่นเอง เอาละนี่น่าจะเป็น energy คนเก่าที่ยังแรงที่ยังส่งมาถึงธนูอยู่นะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดู เส้นทางแห่งความรักในครั้งนี้ Take off a mask จะมีการถอดหน้ากากแล้วนะคะ อาจจะเปิดเผยความในใจในเส้นทางความรักนี้นะ จะมีการเปิดเผยความในใจเกิดขึ้น sudden event อาจจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วขึ้นมาได้นะคะ มีเรื่องของความทรงจำเกี่ยวกับการเดินทาง เคยเดินทางร่วมกันหรือเปล่า หรือวางแผนในเรื่องของการเดินทางร่วมกัน แต่ต้องระวังอยู่ 2 ประเด็นนะคะ ก็คือบางทีมี bad attitude ความคิดในเชิงลบนะคะ ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ ความหวาดระแวงสงสัยขุ่นมัวหึงหวงหรืออะไรแบบนี้ รวมไปถึง family issue นะคะ ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อาจจะมีเรื่องของอะไร ครอบครัวประเด็นทางครอบครัวที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเอง แล้วลักษณะความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรสำหรับธนู ลักษณะความรักความสัมพันธ์นะคะ intersection คงจะต้องมาถึงทางเลือกแล้วล่ะ นะคะที่เราจะต้องเลือกทลายกำแพงขวางกั้นปัญหาอุปสรรคบางอย่างออกไปนะคะ มันอาจจะมีอะไรที่เป็นความทรงจำเก่าๆที่ยังอาจลืมเลือนไม่ได้นะคะ เป็นสิ่งที่ อาจจะมีใครบางคนอยากที่จะกลับเข้ามาเจอนะคะ อยากจะมีใครบางคนอยากเจออยากพบกับคุณนะคะธนู love yourself แต่ มันเป็นเรื่องของ การที่จะเข้ามาสอนหรือท้าทายว่าคุณรู้จักรักตัวเองมากพอหรือไม่ Angel นะคะจะมาให้คำแนะนำกับธนูว่าอะไร This could be the one น่าจะได้มีการพบเจอนะคะกับคนที่เป็นเหมือนคนที่ใช่สำหรับธนูนะไพ่ก็แนะนำว่า stay optimistic about your love life นะคะ จง positive thinking คิดในแง่บวกไว้นะคะเพราะว่าอันนี้จะเพิ่มโอกาสในเรื่องของความรักความโรแมนติก ดึงความสดใสสดชื่นนะคะ ดึงสถานการณ์ดีๆเข้ามาให้กับธนู และ free yourself ปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะ จากกรงขัง จากอะไรที่เรารู้สึกอึดอัดคับข้องใจต่างๆนะคะ Family issue เป็นใบที่2นะคะ ให้กลับมาเยียวยาครอบครัวของตัวเองนะ แล้วถ้าใครมีประเด็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว ให้คนนั้นไป บริหารจัดการนะคะ กับครอบครัวของตัวเองก่อนนั่นเอง แต่ก็อย่าลืมว่าในทุกความรักความสัมพันธ์นะคะ codependency อย่ายึดติดกันมากจนเกินไป อย่าวิ่งไล่ตามนะคะ จงเป็นอิสระ ในตัวของตัวเองนะคะ ที่จะสร้างความสุขให้ได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องอาศัยความสุขจากใคร เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูข้อคิด ที่จะให้กับธนูในช่วงนี้คืออะไร The answer is yes มีคำถามที่อยู่ในใจธนูบ้างไหมเอ่ย ก่อนที่จะเข้ามาดูในคลิปนี้นะคะคำตอบคือใช่นะ Don't compare your life to others อย่าเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่นนะคะ แล้วก็ it's not worth it มันไม่คุ้มค่าหรอกนะ และ don't give up จงจะอย่ายอมแพ้นะคะ ในการที่จะมุ่งไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ทำสิ่งที่ดีที่สุด ส่วนเรื่องราวเหตุการณ์ร้ายๆต่างๆ มันจะผ่านไปนะคะสำหรับธนู และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของธนู คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ หรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลเพื่อที่จะ รับดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือว่าสร้างรายได้เสริมให้กับตัวเอง เรามีคอร์สกฎแรงดึงดูด เพื่อดึงดูดรักแท้ ดึงดูดใครคนนั้น ดึงดูดคนที่คุณต้องการให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดาย อย่าลืมนะคะสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จโชคดีแล้วก็มีความสุข ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ